ทุกคนคะเตรียมตัวกันให้พร้อมสำหรับกิจกรรมโหวตมาอีกแล้วล่ะค่ะเรียกได้ว่าหลังจากที่งาน วี เอ็ม เอ จบลงไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานของ เอ็ม ที วี อยู่เช่นกันค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นการเข้าชิง อี เอ็ม เอ หรือว่า Europe Music Award นั่นเองนะคะ ซึ่งน้องลิซ่าเคยได้รับรางวัลนี้มาแล้ว เพื่อนๆดูล่าสุดค่ะ ปรากฏว่าสาขา Best Video นะคะ มีชื่อของน้องลิซ่าได้เข้าชิงค่ะแม่ น้องลิซ่ามาในฐานะ New Woman นะคะ ได้เข้าชิง นอกจากนี้ค่ะ คืออันเนี้ยเอาไว้ในฐานที่แบบว่ายังไม่ได้ชัวร์นะนะ แต่ว่ามันจะมีหนึ่งสาขานั่นก็คือ Best K-pop ปรากฏว่าได้เห็นทั้งน้องลิซ่าและก็เจนนี่สำหรับครั้งนี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าแม้อยู่ในนามวง BLACKPINK นะคะ แต่ทั้งสองคนก็เข้าชิงในฐานะศิลปินเดี่ยวค่ะ สาขานี้ก็น่าจับตามองเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆมีหลายคนที่ได้เข้าชิง แต่ว่าข้อมูลนี้นะคะเขามีการอัปเดตออกมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการคาดว่านะผู้ที่ได้เข้าชิงก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวรอข้อมูลอัปเดตแล้วก็ชัวร์ๆกว่านี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะนำมาเมาส์มอยเรียกได้ว่างานนี้ค่ะ งานโหวตอีกแล้วค่ะ ทุกคนจับตามองนะคะ เดี๋ยวข้อมูลที่ชัวร์ๆจะนำมาอัปเดต แต่ว่าก็มาบิวแม่ๆค่ะ ให้เตรียมตัวรายชื่ออาจจะไม่ได้ดังนี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นการคาดการณ์เท่านั้นค่ะ แต่ว่าได้เห็นแล้วโอ้ขนลุกหนักมากจ้า รอโหวตให้น้องลิซ่าได้เลยและล่าสุดค่ะทางหลุยส์วิตตองนะคะเขาได้มาลงคลิป short ของน้องลิซ่าที่ช่อง YouTube จ้าแม่ๆฝากไป engage และก็ชมกันเยอะๆนะคะ